วันนี้ฉันมาในคอนเซปต์หวานตัดขา
เป็นไง เลิศเหรอ
แกะออกมาเสมือน unbox ว้ายอีผี เลดี้แจ็คกี้ค่ะ วิ่งมา ไปเร็ว แจ็คกี้จ้า สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับด้วยค่ะเข้าสู่เลดี้แจ็คกี้ค่ะ อยู่กับแจ็คกี้คนดีคนดังวันนี้แจ็คกี้บอกได้เลยว่าเป็นคอนเทนต์ที่ฉันอยากจะแบบตะโกนขึ้นฟ้า วันนี้ฉันมาในคอนเซปต์หวานตัดขา
หวานขึ้นตาหวานเจี๊ยบเจี๊ยบหวานเจี๊ยบขอจะกอคุณชมพู่
เพราะว่าเราจะรวมเอาของเด็ดของดังที่เป็นของหวานทั้งหมดทั่วถนนเยาวราชมารวมให้ทุกคนได้ไปกินกันค่ะ ไป
แจ็คกี้จ้า แจ็คกี้จ้า
ปวดหูไหม มีหวานเจ๊หมวยอันไหนเด็ดเจ๊หมวยเล่ามาสิ มีหวานรวมมิตรบกเกียเต้าถึงอ่ะถ้างั้นหนูลองชิมเป็นสองอย่างนี้ก่อน
จ้า
ได้ไหมคะ โอเคค่ะ
แจ็คกี้จ้า แจ็คกี้จ้า Lady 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 แจ็คกี้จ้า Lady Lady
มีในส่วนของเฉาก๊วยหนึ่งลูกชิด ถั่วงอก
ใช่
เจ๊หมวยอันนี้เรียกอะไรอันนี้เรียกอะไร
เกีย
เดี๋ยวก่อนอันนี้แถมหรือลืม
อ๋อลืมใส่โอเคแปลว่าใครสั่งก็ต้องมีรากบัวนะคะอ๋อนี่คือทับทิมกรอบเหลืองๆนี่คือแปะก๊วย ถั่วแดง พุทรา อะไรวะเนี่ย ยังลูกเดือย และนางเอกก็คือหมี่เหลืองนั่นเองเดี๋ยวลองชิมเลยดีกว่า เฮ้ยหมี่เหลืองมันเป็นของหวานได้ว่ะ
เวลาที่เราเอาหมี่เหลืองเนี่ยไปต้มเป็นก๋วยเตี๋ยวอะน้ำร้อนอะเธอมันทำให้หมี่อะฟูเว้ยแต่พอมันอยู่ในน้ำเย็นอะมันหดตัวเว้ย พอมันหดตัวเสร็จมันเลยกลายเป็นความแบบกรอบนอกนุ่มในแล้วหอมกลิ่นหมี่เหลืองเว้ย
แต่มันเข้ากันเว้ย
จริงเหรอ
Amazing หอมหวานลงตัวไม่น่าเชื่อ ใครสนใจนะคะ มารับประทานได้ อยู่ที่ศาลเจ้าม้านะคะ ทุกคนเยาวราชซอย 11 อยากให้มาลองนะคะ กับร้านหมี่หวานเจ๊หมวยปะเบิก ราคานะคะ ธรรมดา 40 แต่ถ้าใส่รากบัวจะ 50 ไปร้านต่อไปกันดีกว่าค่ะ อุ้ยเราเป็นวัยรุ่นเราเป็นแก๊งวัยรุ่นที่หน้าตาดีเรามากินอะไรกันจ๊ะ
อ๋ออันนี้เพิ่งกินหอยทอดไปครับ
อ๋อแล้วเดี๋ยวเราจะไปทานของหวานต่อเหรอหรืออะไรเดี๋ยวต้อง
ใช่ครับ
ไม่มีอะไรแนะนำพี่เลยเหรอ
โอ้แนะนำแบบหน่อยสิพี่ไม่เคยมากินเลยแถวเนี้ย
อ้าว ผมมาครั้งแรกเหมือนกันครับ
สภาพไม่ต่างกันมากสภาพดู
หรือว่าน้องก็เป็นของหวาน
เบอร์บาบา อะไรนะคะ
หรือว่าน้องก็เป็นของหวาน
เอ้ยลองชิมมัมลองชิม อุ้ย
ชิมค่ะขอชิม เฮ้ยปฏิบัติธรรมอยู่ช่วงนี้ปฏิบัติธรรมอยู่ฉันก็บอกให้ยายเสกมาดูหน่อยช่างภาพฉันเดินถอยหลังยายเสกก็จะส่องแต่ผู้ชายไม่ได้อยู่ในคอนเทนต์นะ
เกี่ยวค่ะ
อะไร
ผู้ชายหล่อคือของหวาน
ร้านต่อไปนะคะที่เราจะไปรับประทานกันดิ้ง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 นั่นคือร้านที่ชื่อว่าสวีทไทม์ เป็นในส่วนของทับทิมกรอบน้ำกะทิ1สาคูแคนตาลูป1บัวลอยไต้หวันนมสดคืออะไรอ่ะ
ก็ลองดิ
ลองไหมขอ3อย่างนี้ได้ไหม
จ้าได้
โอเคค่ะ
สำหรับสาคูแคนตาลูปในราคา 40 บาท ทับทิมกรอบอยู่ที่ 30 บาท บัวลอยไต้หวันอยู่ที่ 50 บาทราคาย่อมเยานะ
มาแล้วไวอย่างโกหกงงมากสั่งไปได้เพียงแค่15วิเท่านั้นฉันชอบสีแบบนี้ฉันรู้สึกว่ามันคือแบบมันม่วงแล้วก็แบบมันส้มอ่ะแล้วก็น่าจะเป็นนมปะ มันนิ่มมันหวานมันลงตัวมันเย็นนะเธอมันเหมาะกับประเทศเราอ่ะแล้วมันคือนมอ่ะมันไม่ใช่กะทิอ่ะมันคือนมอ่ะ
แม่อันต่อมาได้แล้ว
นี่คือแคนตาลูปจริงจังอ่ะ4 เม็ดน่ะคืออะไรอ่ะดูดิ
เผื่อลูกค้าท่านอื่น
อันนี้มาชิม
เป็นไง เลิศเหรอ
สาคูเขาโคตรอร่อยเลยอ่ะคุณป้าขายมากี่ปีแล้วอ่ะ30 กว่าปีแล้วเหรอพระเจ้าสรรสร้างไม่อยากจะวางถ้วยนี้เลยจริงๆอร่อยมากอร่อยจริงๆฮะ
ไม่มีอีกถ้วยนึงค่ะแม่ เธอสั่งค่ะเธอไม่ต้องหะค่ะ
ชิม
หอมกะทิแป้งเนี่ยนะนุ่มบางและมีแห้วที่อยู่ข้างในแบบบิ๊กเบิ้มในราคาเพียงแค่
30 บาทใครอยากจะมาทานนะคะอยู่เส้นหลักของเยาวราชตรงข้ามเนี่ยเป็นโรงแรมชื่อว่า Hotel Royal Bangkok at Chinatown ร้านใหญ่เห็นได้ชัดหลังจากร้านนี้เสร็จเราไปร้านไหนต่อไปค่ะ เลดี้แจ็คกี้ค่ะ
ใครนะจะรู้จักปะ แจ็คกี้จ้า ชื่อแจ็คกี้จ้า
และมาเยาวราชจะไม่ทานที่นี่ก็ไม่ได้พอพูดถึงของหวานนั่นก็คือขนมปังปิ้งที่เขาดังมากที่เมื่อก่อนจะต้องแบบว่าต่อคิวประมาณ18 ชั่วโมงกว่าจะได้กิน
เนยนม1ช็อกโกแลต1สังขยา1
ปลาเก๋าเต้ยหนึ่ง
และนี่ค่ะกล่องที่เราคุ้นเคยค่ะ แกะออกมาเสมือน unbox น่ารับทานมากสิ่งที่ต้องระมัดระวังคือการไหลเยิ้มของตัวซอสอ่ะดึงดึงดึงอ่ะดึงดึงดึง
ไม่ได้ออกมาเป็นเนื้อเพลง
ขนมปังที่กรอบนุ่มในความหวานของตัวนมที่มันแบบยังหอมนมมันไม่ใช่นมข้นนะเธอ มันคือนมที่มันมีความหวานว้าย อีผีโดนมือแล้ว ฮึบฮับ แถวนี้ผู้ชายเยอะ
แบบเป็น มองฟ้าเหมือนนิพพาน
กลิ่นสังขยาแต่รสชาติมันจะชาไทยนิดนึงอ่ะ
ก็มันคือสังขยาชาไทยไงแม่
ก็ไม่เคยกินอ่ะแม่อร่อยคือเอาง่ายๆอันนี้ก็คือแบบหวานอยากให้มากินหน้าร้าน
เพราะว่าตอนที่เขาอบใหม่ๆเพิ่งเสร็จแล้วมันมีความกรอบนอกนุ่มในอ่ะแล้วมันหวานๆมันแบบมันชุ่มชื่นจิตใจดังนั้นเรียนเชิญร้านนี้อยู่แถวไหนคะ
หน้าธนาคารสีชมพูก็คือถนนหลักเยาวราชเลยหาไม่ยากเธอเชื่อฉันไปแล้วไปร้านต่อไปดีกว่าค่ะ ฝรั่งแบบนี่คือการแสดงเหรอการแสดงของเยาวราชเหรอหรืออะไร บูรพารังนกเอา500ค่ะคุณน้า ใช่ค่ะดูวุ้นๆเส้นๆดีค่ะ มาเสิร์ฟแล้วค่ะรังนกถ้วยที่เราเลือกสรรไปในส่วนของ500 บาทคุณนะคะอยากสอบถามนิดนึงค่ะทานยังไงคะเนี่ย
อ๋ออันนี้เป็นน้ำผึ้งแล้วก็แปะก๊วยค่ะพี่ก็เติมลงไปข้างในได้เลยค่ะพี่
ค่ะ อ๋อเติมเข้าไปแล้วก็ตักกินเลยโอเคได้ค่ะคุณน้า
รังนกนี้ทำมาจากรังนกจริงๆเลยเหรอคะหรือว่ามันคืออะไรของนกคะ
เป็นรังนกค่ะรังนกจริงค่ะ
เป็นรังนกนางแอ่นขนาดนี้ได้ไหมหรือต้องแอ่นกว่านี้อีก คุณนะไปเลยเกือบแอ่นมากแล้วค่ะเมื่อกี้ขอบคุณนะคะคุณนา อ่ะรับประทานค่ะ รังนกอร่อยแปะก๊วยนะคะ น่าไม่ชอบแปะก๊วยอ่ะน้ำผึ้งดีกว่า
อันนี้ดีเหรอ
น้ำผึ้ง
เออ
แท้
แต่เป็นผึ้งหรือนก เล่นเล่น
ฮะ มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับรสชาติ
อืม
แต่มันขึ้นอยู่กับคุณประโยชน์ที่เราจะได้รับหลังจากที่เราทานไปแล้ว
เหมือนจ้า
เหมือนจะมีลูกค้า
เฮ้ย
เฮ้ยลูกค้าเป็นอะไรอ่ะเกี่ยวกับ
รังนกเหรอ
รังนกเหรอใช่รังนกไม่ใช่รังนกหรือแปะก๊วยเฮ้ยไม่ใช่แปะก๊วยเป็นอะไรไปดูค่ะแล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งนะคะที่ทำให้ผิวของแจ็คกี้เนี่ยอ่อนเยาว์ชะลอความร่วงโรยของวัยนั่นก็คือสบู่ทองคำ 24K Double Lock บล็อกผิวเสียสู่ผิวสวยค่ะเขาเนี่ยนะคะเป็นวิปโฟมที่มีความนุ่มละมุนดุจปุยเมฆเป็นขั้นสุดของความเป็นผิวนุ่มมาพร้อมกับนี้เลยค่ะต้องอวดนะคะเป็นตะข่ายตีฟองจ้ะมาถึงปุ๊บแล้วก็นี้น้ำใส่น้ำนะแล้วก็ถูๆๆน้ำก็จะมีความเป็นฟองขึ้นมาเป็นวิปสวยงามมากและที่สำคัญนะคะเขามีสารสกัดเยอะมากๆไม่ว่าจะเป็นน้ำผึ้งมานูก้าจากนิวซีแลนด์กลีเซอรีนแท้ 100% เจ้าแรกเจ้าเดียวในไทยนะคะแล้วก็มี nano gold อันนี้ต้องโชว์อันนี้ต้องโชว์ nano gold ของเขาเนี่ยจะอยู่ในนี้คือจะมีความแบบเป็นทองเล็กๆสามารถซึมลึ ได้ถึงเซลล์ผิวของเราได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะและยังมีนะคะสารสกัดจากดอกมะลิที่มีคุณสมบัติสูงในการยับยั้งอนุมูลอิสระชะลอการเสื่อมสภาพของเซลล์ผิวนะคะแล้วก็มีเปปไทด์ช่วยเรื่องรอยเหี่ยวย่นนะคะทำให้ผิวหนังของเราเนี่ยกระชับขึ้นขมิ้นชันก็มาค่ะเสริมสร้างความเป็นภูมิคุ้มกันของเราช่วยให้ผิวพรรณของเราเนี่ยนุ่มนวลมากขึ้นข้าวหอมมะลิก็มีค่ะช่วยให้ผิวของเราเนี่ยนะคะกระจ่างใสปกป้องผิวแล้วก็เพิ่มความยืดหยุ่นให้กับผิวด้วยแปะกล้วยก็มาจากใบแปะกล้วยนี่นะคะเขาจะมีสารต้านอนุมูลอิสระในปริมาณที่สูงมากๆเอาง่ายๆเลยนะก็คือว่าสามารถใช้ได้เลยทั้งตัวแล้วก็ผิวหน้าด้วยนะคะใครที่สนใจก็ไปหาซื้อกันได้เลยตามอัธยาศัยฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับสบู่มาดามลุย หอมสะใจ เข้ามารวดเร็วอย่างโกหกค่ะขอบพระคุณคุณแจ็คกี้ด้วยนะคะที่ได้ทำการพูดเกี่ยวกับสรรพคุณอย่างเต็มที่รู้สึกคุ้มค่า เลดี้แจ็คกี้ค่ะ
ใครนะจะรู้จักปะ
แจ็คกี้จ้า ชื่อแจ็คกี้จ้า รู้จักกันมา แจ็คกี้จ้า เธอร้องเพลงด้วยเธอร้องเพลง
ข้าชอบข้าชอบ不要来不要来啊不要来แล้ว อ่ะพอไปพอไปพี่พอไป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  รอด ไปแล้ว บ๊ายบาย
ฮะเปล่า เอากูไปด้วย แจ็คกี้จ้า เลดี้ แก้วแรกนะคะไปในส่วนของน้ำเต้าหู้ปัด เย็นชื่นใจนะหอมหวานและความแปลกคือมีกลิ่นเตาถ่าน
เฮ้ยแก
อ่ะเธอลองชิม
อยู่เชียงคานเลยเฮ้ยโอ้หวานตามันมีเหมือนถ่านนิดนึงเนาะปลายๆเหมือนถ่าน
โอ้ย หวาน ใช่มัน มีกลิ่นซึ่งฉันเป็นคนรักในกลิ่นเตาถ่านมันหอมเธอมัน origi อ่ะน้ำเต้าหู้ผ่านไป
น้ำขิงปั่น
ชิมก่อนนะ ฉันไม่กินน้ำขิงนะ
เออ
อร่อย
จริงเหรอ
อ่ะไปถ้วยต่อไปบัวลอยสามใบเถาจ้า
กินเอาต่อไปเลยค่ะ มันมีสามสีใช่ป่ะ
เริ่มที่ น้องสีม่วงค่ะและน้องสีเขียวค่ะและน้องสีขาวค่ะสามใบเถาเราจะเริ่มรับประทานที่น้องสีม่วง
นาน โอ้ย
นางจะมีความนุ่มข้างในเหมือนจะมีถั่วนิดๆทุกอย่างคือมีความแบบละมุน โอ้ my god
ดีหรือไม่ดีวะ ไม่คือนี่ทำหน้าแล้วแบบทายไม่ถูก
รักเลย ฉันไม่กินถั่วแดงแต่ฉันกินได้เธออร่อยและเมนูที่เราไม่ได้สั่งแต่ว่าผู้ช่วยฉันสั่งขอปาท่องโก๋1ชิ้นค่ะ อร่อยว่ะเดี๋ยวเราจะวอล์กไปทางด้านหลังเพราะว่าตอนนี้กระเทยคือวืดวือมากไปจ้ะไม่เอานะพี่นะชีวิตเรามันยังไม่ได้ลำบากขนาดนั้น
แม่มีแรงเลยนะผู้ชายเดินผ่านแม่มีแรงเลยนะอ่ะเดินเดินเดิน
แม่ เลดี้แจ็คกี้ค่ะ
อ้าว
อะไรกัน
กรุ๊ปเดิม
โอ้กรุ๊ปเดิมสวัสดีค่ะสรุปไปกินอะไรมาคะ
ซื้อ
โตเกียวในกล่องไหมคะ อร่อยไหมร้านนี้อร่อยไหมหรอ
ลองชิมไหมครับ
อุ้ยจะดีเหรอขอสักชิ้นหนึ่งได้ไหม ขอกินชิ้นหนึ่งนะจ๊ะขอบคุณนะเดี๋ยวขอชิมก่อนนะคะ
ได้ครับ
เราก็ตลกแดกเหมือนกันเนาะ
อ่ะร้านนี้ชิคๆเก๋ๆพุดดิ้งชาไข่มุกหนึ่งน้ำส้มจี๊ดสดหนึ่ง จ้ะ
แจ็คกี้จ้า แจ็คกี้จ้า
เมื่อไหร่ชีวิตฉันจะสุขสบายเลิกทำอาชีพนี้สักทีคิดถึงริชาร์ดที่อยู่อเมริกา
วิชาอะไร
แก้วแรกที่รับประทานไปเป็นในส่วนของน้ำส้มจี๊ดจี๊ดจริงทีนี้ปากฉันพร้อมแล้วที่จะรับประทานไปในส่วนของพุดดิ้งชานมไข่มุก
โอ้ยเป็นไข่มุกเลยเหรอ
ฉันรู้สึกเหมือนคนกำลังจะมีคู่เพราะว่าตักอะไรออกมามันก็มีคู่ จะชิมแล้วนะ What? โอ้โหหัวเราะสะใจไปนะ เอ้า
ค่ะคู่น่ะ
พุดดิ้งค่ะว่านิ่มหอมและกลิ่นที่แบบว่าชัดที่สุดคือกลิ่นชารสของนมเนี่ยมันจะตวัดมาตอนท้ายแล้วก็เจ้าไข่มุกตัวนี้เนี่ยนะเคี้ยวง่ายไม่เหนียว
ดังนั้นคือร้านนี้ไปปังกระมังหม้อร้านเนี่ยนะเขามีชื่อว่าปลาเห่าเทียนหมี่เลดี้แจ็คกี้ค่ะ
แจ็คกี้จ้า ชื่อแจ็คกี้จ้า
เอาละค่ะทุกคนแล้วตอนนี้นะคะฝนก็ตกไปที่เรียบร้อยแล้วนะคะดิฉันขอพักพี่รุนไว้ถึงแค่2 ทุ่มนี่2 ทุ่มครึ่งแล้วท่านเลทมาให้เราสุดๆแล้วนะคะเอาเป็นว่าใครนะคะที่ชอบคอนเทนต์แบบนี้กดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วการที่เรามานั่งกินของหวานในเยาวราชหนึ่งสิ่งที่บอกได้เลยว่าทรมานมากเพราะว่าเราเห็นของคาวที่มันแบบน่ายั่วยวนใจอยากจะกินมันทุกร้านไปเลยแต่ว่าวันนี้เราตั้งธงไว้แล้วไงว่าเราจะกินแต่ของหวานดังนั้นไงชอบคอนเทนต์แบบนี้เขียนคอมเมนต์มาให้เห็นกันด้วยนะคะและสิ่งที่บอกไปค่ะกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยวันนี้เลดี้แจ็คกี้ขอลาไปก่อนแล้วค่ะบ๊ายบายค่ะทุกคนฝนตกแล้วกระเทยเฮ้ยเฮ้ยฝนตกแล้วแจ็คกี้จ้า แจ็คกี้จ้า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 แจ็คกี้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  แจ็คกี้จ้า